Poison แมป Minecraft สุดหลอนที่ชวนเพื่อนๆทุกคนนั้นได้เข้าไปหลอนกัน โดยจะเป็นยังไงเราไปชมตัวอย่างกันเลย กฎมีอยู่ดังนี้ในการที่จะเล่นแมปนี้ แมปนี้เล่นได้บน Minecraft เวอร์ชัน1.16.5 เท่านั้น แมปนี้ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น แต่ว่าทุกคนต้องเริ่มพร้อมกันเท่านั้น ต้องโหลด Resource Pack ด้วยไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ จงอ่านกฎอยู่ในแผนที่ให้ดีๆ แล้วคุณจะไปเจอกับอะไร นั้นต้องไปติดตามกัน หากคุณสนใจที่จะโหลดแมปนี้มาเล่นกับเพื่อนๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้ แล้วก็เว็บไซต์ทางผู้พัฒนาก็จะอยู่ทางด้านใต้ description เหมือนกัน ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ ขอให้สนุกนะครับ